อ้าวได้มาแล้วฮะเราไปเช็คดูว่าอุ้ยสองร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเรียบร้อยฮะเบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกมวันนี้ปัญหาการโดนโกงจะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น ดี พี เจ็ด เพจซื้อขายรหัส ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้เครดิตเยอะ ไอ ดี อัปเดตทุกวันซื้อขายได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อรหัสเทพๆติดต่อเพจได้เลยเพจแท้มียอดไลค์ ห้าหมื่น ขึ้นไปลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสวัสดีนะฮะผมก็จะมาเล่นคิริโตะอีกแล้วนะครับช่วงนี้เห่อนิดนึงนะก็มีคนขอมานะครับให้ผมเล่นอ่าคิริโตะสายตีไวนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะดูว่ามันจะเป็นยังไงหรือว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราดูพร้อมกันนะครับผมนะฮะ โอเคจากที่คลิปที่แล้วแม่งเล่นสายเวทไปนะครับผมนะแม่งคิดได้ไงวะเนี่ยกู <laughs> โอเคนะรอบนี้ก็จะไม่เล่นแบบสายตีไวนะครับผมนะฮะแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็จะเป็นเซตตีไวทั้งแถบไม่มีเกาะสักชิ้นเลยนะมันก็ข้อเสียมันก็บางนะก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วนะฮะอันนี้ โอเคไม่เอาว่าโซลิเวอร์ไม่เอาธนูเลยครับผม เพราะเราจะเล่นเซตตีไวฮะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งบอกพี่ยังไปสี่พี่ยังไปเวลสี่ใจเย็น โอเคสี่แล้วฮะไปไปไปครับผมอุ้ยหูเลือดโลด้วยเสร็จกูเฮ้ยขออีก เข้าไปเอาหูใกล้กันสามคนแบบนี้สวย ขอมึงมึงจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนฟาดเรียบร้อยเอาไม่ได้คิวชิบหายไม่เป็นไรฮะ <laughs> แม่งเดินเข้าไปใกล้กันสวยดีช็อตเมื่อกี้ โอเคดันเป้าเฮ้ยอิโมจิอ้าวผมไม่มีอิโมจินี่หว่าผมลืมใส่ฮะอุ้ยป้อมยิง โอเคฮะ เมดไปไหนวะเมดฟังมัน อ้าวเฮียมานี่นี่ไงไอ้สัตว์เอ้ยบัฟกูไอ้เฮีย โอ้โหมามากันสองคนฮะ เฮียกูว่าแล้วไปเมดมันไปไหนวะ แม่งเอ้ยมาเอาบัฟกูนี่เอง แล้วทีผมไม่มีใครมาดูเลยเหรอเรียบร้อย บัฟกูขึ้นไปแก๊งบนดีกว่าฮะ แพนด้าจ๋า พี่มาแล้วจ้า ยกไอ้เหี้ยแม่งแดดหนี เอาตายน่ะ เอ้าเชี่ย โอ้กู มันไม่ถึงฮะมันก็เลยไปเกาะเพื่อนเมื่อกี้ ไม่เป็นไรแทนที่จะได้คิวฟรีๆเลยเมื่อกี้ ไก่มันโชว์โง่ไปหนึ่งดอก โอเครองเท้าตีไวครับผม เอ้ยเลล่าเขาบวกกันอีกแล้วอ่ะ เราก่อนเราก่อนเจนเจนเย็นเจนเย็นโห เฮ้ยออกมา เก๋าจัดเก๋าจัดเก๋าเกมเอาเคียเดินติด มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟันฟันฟัน สองแล้วก็สามเอ้ยสองแล้วก็หนึ่งฮะเอาสามเฮ้ย เฮ้ยทีมโอ้โหมาละเกือบตายกูสตาร์บัทีมขอโอเคได้มามาตัวหนึ่ง ฮิว เอาเอาอันนี้อันนี้ไอ้เชี่ยมันมี ulti ไม่เป็นไร เอา เกือบตายกู ดีนะมีลมมาช่วย อุ้ยสี่คิวแล้วว่ะ ออกคินะครับผมนะฮะก็อย่างที่รู้ตัวนี้ขาดคิไม่ได้เลยฮะ เอ้ยโอ้ย buff buff ยังอยู่ขอ buff คืนแล้วก็แล้วกันนะ เมื่อกี้เอา buff กูไปนี่ไงได้คืนนะสวย เอ้ยอะไรอะไรสตาร์บัตรีมโอ้ยสวยโลมหูโลมเอ้า เฉย <laughs> มันรอดได้ไงวะโอ้เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ลมสวยนะแต่ว่า <laughs> ไอ้เฉย กูไม่เป็นไรฮะตีมังกรไป โอ้ พันสามฮะทู damage เฮ้ยเลนล่างมันห้าวกันจังวะบวกกันทุกนาทีเลย มาละเฮ้ยอย่าเหยียบกับระเบิดอ่าเอา carry วันนี้ ยกตัว carry ฮะสวยไอ้เฉยเอา carry ฮะอติใส่ carry บึกไปไหนบึกไปไหนอ่าเรียบร้อยตั้งป้อมคาป้อมก็ตายคาป้อมฮะโอ้ กลับก่อนกลับก่อน โอ้ห้าคิวแล้ว ไอ้เหี้ยมันดีกว่าสายเวทเยอะเลยครับผมนะฮะ กระต่ายมันออกถุงมือขี้ล้วนอะไรเงี้ยวะ เน้นครีเออ เนี่ยเน้นทำเกมว่าผมนะฟาร์มเสร็จขึ้นแก๊งแล้วผมอ้าว ulti ไปแล้วด้วยเสร็จกูดิกู ulti คืน ulti ใส่เพื่อนกูล็อกแล้วก็สตาร์บัตตีมเรียบร้อยนิ่มๆเลย <laughs> มันไม่มี skill หนีแล้วนิ่มเลยฮะ ป้อมดีกว่าเพื่อนเออ ได้ดาบคีแล้วผมจะออกเป็นดาบอ่าไม่ใช่ดาบคีดิของเอ่อ item คีอันหนึ่ง item คีตีไวฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล็อกไอ้เหี้ยไม่โดนนี่ไงกู ulti เลยเรียบร้อยได้ครับผม เฮ้ยป้อมยิงหุ้ยอีกเชี่ยมันจะตายแล้วแต่กูจะตายแล้วถอยดีกว่าไม่หิวไม่หิวไม่หิว ไม่หิวไม่หิวควบคุมใจตัวเองอยู่โอ้ย โอเคควบคุมใจตัวเองให้มันตีคลิปตรงนี้ดีนะผมควบคุมใจตัวเองไม่งั้นผมอ้อมหลังแล้วเอ้ยใจเย็นใจเย็นควบคุมควบคุมไว้ควบคุมควบคุมไว้เฮ้ยโอ้เรียบร้อย ขอสักตัวเออสวยโอ้โหดีนะกระต่ายมาตามไม่งั้นกูตาย โอ้ย โอเคมังกรเลย เฮ้ยเลนบนแพนด้าอีกแล้วเหรอ ไปเลนไหนดีโหว่าเลนบนดีกว่าฮะ เลนบนป้อนไม่ดีไม่มีละไอ้เฮ้ยแม่ง carry มันเห็นเอ้ามันแต่มันไม่เห็นแต่แพนด้าไม่เห็นเรียบร้อยไม่ดู minimap อ่ะเอ้า คิดว่าจะรอดว่างั้น คิดว่าจะรอดเหรอครับคิดว่าจะรอดเหรอครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นอ่าอารินฟาร์มเหมือนกันนะเล่นเป็นสายเซอร์เวอร์แล้วก็ออกออกจากก่อนทำไมวะ เฮ้ยเลนกลางเจนดิเจน อ๋อชิ้นต่อไปผมจะเอาเป็นอ่าทารอนเลยนะครับผมนะฮะก็มันลองเฮ้ยมึงจะบวกกว่าเอาได้นะได้นะโอ้โหมันหนี ขาบ้านสักตาไหม ขาบ้าน มา เออโอ้โหคนแรงสวยได้หนึ่งฮะถอยเลย เออโดดอะไรอืมแม่งเดินไม่ติดแล้วเมื่อกี้โดน skill อาเรน โอ้สิบคิวแล้วสิบคิวแล้วสลับ สลับทำไมวะ ป้อมก็แหกหมดแล้วไม่ใช่เหรอ อืมโอ้ สิบนาทีเอ้ยเก้าเก้านาทีสิบคิวแล้ว โอเคได้ความเร็วขึ้นมายี่สิบเปอร์เซ็นต์ สลับทำไม ป้อมแตกแล้วเออนั่นน่ะสิ เฮ้ยเลนบนเขาบวกอีกแล้วทุกคน ถอยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เขาบวกกันหมดทุกคนโอ้ได้ฮะ สวยได้หนึ่งครับผม เอาเอาเอาตั้งป้อมแบบนี้ล่วงไปดิ โอ้โหตายเกลี้ยง ดับอนาถ เอ้ยอเลนอยู่นี่อเลนอยู่นี่กูว่าแล้วมันเดินไปไหน โอ้ยเฮ้ย ตายไหมน่ะ โอ้โหจุกจุกโอ้โหตายตายอยู่ โอ้ยเหี้ยมันเดินจุกเลย มันออกทาเอ๊ะอะไรวะอันนั้นทำไมวะเจาะเกาะฝั่งตรงข้ามอ่ะ เขาออกเป็นอะไรวะ รถเกาะเหลืองฮะ เอ้ยเอาเอา carry เอาอะไรของมันวะอยู่มาตั้งป้อมเอาเรียบร้อยดิเสร็จดีอ่ะ โอเคทารอนโอ้โห สองพัน โอมาหายเลย เมื่อกี้เห็นใครสักคนอยู่แถวนี้นี่ไงกูเห็นมึงกูเห็นมึงนั่นเองไอ้เหี้ยมันจับกู โอเคฮะแดดหนีไงไม่ใช่แดดหนีกูจริงอติแล้วมาจับเพื่อน <laughs> เอ่อชิ้นสุดท้ายผมออกเป็นเอ่อ ดาบสายฟ้ากันแล้วกันนะครับผมตอนนี้ตีเร็วเท่าไหร่ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมนะฮะร้อยหกสิบเจ็ดก็ออกชิ้นนี่น่าจะพอเปล่าวะไม่รู้อะ เพราะมันตีเร็วเท่าไหร่สามสิบห้าเออพอพอ เออเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับผมร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้ ผมว่าออกอีกชิ้นหนึ่งน่าจะพอละ โอ้ โอ้โหคือมันต้องเอาของให้ครบเลยเนี่ยมันถึงจะแบบ damage เอ้ยมันถึงจะสองร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย กูจะได้ ให้คนดูดูไหมเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไง อ้าวอ้าวอ้าวเจอคนเจอคนเดินหลงเฮ้ยมึงนี่เองเอามึงก่อนก็ได้เรียบร้อยล่วงครับผมนะฮะเฮ้ยคนเดินหลงข้างล่างอ่ะไปเอามันดิไปเอามันดิ เดินไปแล้วเดินไปแล้วมัน warp อยู่มัน warp อยู่แล้วมัน warp อยู่นั่นน่ะเห็นปะ ปล่อยมันต่อยต่อยต่อยเออ สวยเพื่อน ขอโอ้ไม่ได้ไม่เป็นไร เออกูยังไม่อยากจบเลยยังยังเอาของชิ้นสุดท้ายไม่ได้เลยเพื่อน ฟาร์มฮะฟาร์มฟาร์มตีมังกรฟาร์ม โอ้คี true damage สองพันเฮ้ยมันแรงจังวะ มันน่าจะบวกอันนี้ป่ะผมไม่รู้ผมไม่ได้อ่านฮะ น่าจะบวกความเร็วป่ะ ความเร็วมันก็เปลี่ยนไปคี true damage ยิ่งแรงขึ้นอะไรอย่างงี้ อ้าวได้มาแล้วฮะเราไปเช็คดูว่าอุ้ยสองร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเรียบร้อยฮะตอนนี้ผมห้าวจัดๆนะพลังเต็มสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะกูเจอใครกูบวกหมดนะช็อตเนี้ยมามึงตายเจอพลังสองร้อยเปอร์เซ็นต์มาใครก็ได้ช็อตนี้ห้าวจัดกูห้าวจัดกูห้าวจัดมา มา มาเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย เมื่อกี้สตาร์ว่าตีมใส่ไม่ทันเนี่ยเหี้ยไม่ได้ห้าวเลยอ้าวเรียบร้อยนี่ไงเจอฟาดเต็มหน้าเลยฮะ โอ้ห้าวจัดเลยเมื่อกี้ พลังเต็มสองร้อยเปอร์เซ็นต์ไงต้องต้องเขาเรียกว่าต้องไปลองใช้พลังดูว่าไม่งั้นเดี๋ยวเกมจบฮะ โอ้โหผมไม่น่าเข้ามั่วเลยไม่งั้นผมอาจจะไม่ตายก็ได้ฮะไม่เป็นไรฮะพลังเราเต็มร้อยแล้วตอนนี้ไม่ใช่เต็มร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มามาคุณอยู่หน้าป้อมแล้วคุณอยู่หน้าป้อมแล้วแทงกูก็เอาเฮ้ยตันเฮ้ย ไอ้เชยไม่โดนใครเลยเฮ้ย เฮ้ย ขอสักตัวโอ้โหไม่ได้ ไอ้เย่พลังกูสองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหพลังสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะไม่ได้ให้เอาเลยกู โอ้มันออกันห้าคนแล้วไม่รู้ไม่สนกูเข้าคนเดียวคิริโตะ solo player เอ้ยเอ้ยเอ้าเดินมาอย่างงี้กูกัน stack พร้อมเรียบร้อยตายสวย มีอีกมีอีกมึงจะไปไหน ไม่ได้คิวไม่เป็นไร เอ้ยเอ้าจบเฉยเอ้า กำลังบอลเลยพลัง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็คิริโตะตีเร็ว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคิดว่ายังไงนะครับผมผมว่ามันก็มันก็แรงนะแต่ว่ามันบางมากเลยนะก็บายผมเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันบาย